คำถามยอดฮิตติดอันดับหนึ่งของแบรนด์ ที่คนถามเข้ามาเยอะมากที่สุดก็คือ อยากหน้าใสแบบจ๋าและเจอีฟต้องใช้ตัวไหนบ้างคะแต่แด สามตัวนี้คือเซ็ตบำรุงผิวหน้าแบบครบสูตรเลยนะคะ เริ่มจาก 2 ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวคุณอีฟอธิบายให้ฟังดีกว่าว่าทำไมต้องใช้เซรั่มลกมาและครีมเจลคู่กันด้วย
ก็คือปัญหาผิวเนี่ยค่ะมันก็จะมีปัญหาทั้งชั้นในแล้วก็ชั้นนอกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบางทีชั้นในเนี่ยครีมก็อาจจะลงลึกไม่ถึงใช้เป็นเซรั่มตัวนี้นะคะ ที่เข้าไปช่วย boost ไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำฝ้ากระเอยที่มันแบบอยู่ลึกๆ ที่ครีมไม่สามารถบำรุงเข้าถึงเนี่ยก็จะต้องเป็นเซรั่มตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็มี growth factor สูงมากนะคะ มีอาหารผิวสูงมาก แล้วก็ตัวนี้เขาจะดูแลผิวชั้นนอก ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำจริงๆฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยมันก็จะมีทั้งชั้นในแล้วก็ชั้นนอกนะคะ ตัวนี้อีฟก็จะให้เขามาดูแลในส่วนของผิวชั้นนอกนะคะไม่ว่าจะเป็นความหมองคล้ำที่มาจากแสงแดดนะคะ อันนี้เป็นความหมองคล้ำที่แบบโดนแดดปุ๊บแล้วมันดำปั๊บอะค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยได้เลยทันที
อืม อืม
ตัวนี้ก็เลยออกแบบมานะคะมาทำหน้าที่ดูแลผิวชั้นนอกเนี่ยค่ะพอใช้คู่กันเขาก็จะดูแลทั้งข้างในซึมได้ล้ำลึกแล้วก็ดูแลผิวชั้นนอกก็จะเป็นตัวครีมเจล
อืม เหมือนกับว่าเวลาจ๋าเป็นรอยสิวที่หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจ๋าไม่เคยกลัวเลยการเป็นรอยสิวเพราะว่าแป๊บเดียวหายจากการใช้2ตัวนี้แหละ คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้มีแค่เซรั่มลงมาตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
ก็หน้าใสอยู่แล้วใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ
ใช่
คือตัวนี้คือ the best เลยนะ ที่เห็นจ๋ากับเจ๊อีฟหน้าเด้งหน้าเด็กแบบนี้ก็เพราะเซรั่มลงมาตัวนี้ แต่ทีนี้พอมีครีมเจลมาค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นตัวบำรุงผิวชั้นนอก
คือมันไม่ได้เป็นสุดยอด whitening อย่างเดียว แต่เขายังมีในส่วนของ moisturizer วิตามิน E นะคะ ความชุ่มชื้นที่ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แห้งกร้านนะคะ ไม่ให้ผิวหน้าเราสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่าย
อืม ใช่
ก็จะเป็นในส่วนของครีมเจลเลย
แล้วบอกเลยนะว่าใช้ไปปุ๊บเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าหน้ามันจะนุ่มๆมันจะฟูๆ
มันนุ่ม ใช่
แล้วหน้ามันจะนิ่มๆ เอาง่ายๆคือสโลแกนของมันนะคะ คือทาปุ๊บนุ่มปั๊บทาปั๊บนุ่มปุ๊บทาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนุ่มปั๊บนุ่มปุ๊บ
อ่ะ อ่ะ เออ
ตอนที่เป็นรอยสิวนะ ใช้ลกมาตัวเดียวก็ว่าหายไวแล้ว พอคุณใช้คู่กันแบบนี้มันเหมือนเป็นการบูสต์ผิวให้หน้ามันขาวไวกว่าเดิมถึง2เท่า ถามว่าใช้ตัวเดียวได้ไหมได้ค่ะ แต่ถ้าอยากให้มันหายไวเลยจริงๆ ให้ใช้คู่กันแบบนี้
เอาแบบว่าคืนเดียวรู้เรื่องอ่ะ คู่กันเลย
และสุดท้ายที่สำคัญไปกว่านั้นคือตาแดนี่คือกันแดด Eves นะคะเจอีฟเคยบอกจ๋าว่าตัวที่สำคัญที่สุดบนใบหน้าของเราไม่ใช่ตัวบำรุงนะคะแต่คือกันแดดนั่นเอง
ค่ะ แสงแดดเป็นอะไรที่แบบทำร้ายผิวได้ดีที่สุด เร็วที่สุด แล้วก็เห็นผลไวที่สุด ผลที่ตามมาจากการที่เราเผชิญแสงแดดนะคะ มันก็จะเป็นความหมองคล้ำละที่เห็นได้ชัด แล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำ
อืม
และอีกทั้งยังเป็นความร้อน
อืม
ที่มาจากแสงแดดนะคะ พอเวลาแดดโดนหน้าเราปุ๊บ
อืม
มันก็จะมีความร้อนสะสมใช่ไหมคะ และความร้อนนี้มันก็จะอยู่ที่ผิวหน้าเรานานมาก
อืม อืม
มันทำให้น้ำในผิวเนี่ยระเหยออกไปได้รวดเร็ว ไม่น่าเชื่อว่าความร้อนเนี่ยมันมีผลทำให้ผิวเราเหี่ยวไวขึ้น
ค่ะ หน้าเหี่ยว
หลายคนอาจจะโฟกัส UVA UVB นะคะแล้วก็
ค่ะ
Blue Light แต่ตัวเนี้ยเรา protect ในเรื่องของ anti pollution ด้วย แล้วก็ความร้อนด้วย
อืม กันแดดกันน้ำกันเหงื่อกันฝุ่นกันมลภาวะกันความร้อนกันแสงบูไลท์ด้วยรู้ไหมคะว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงรักในกันแดดอีฟขนาดนี้
ใช่ ใช่
นี่คือกันแดดหน้าเนียนของอีฟนะคะ เป็นเนื้อ smooth คุณอีฟเขาคิดค้นมาให้แบบมันเป็นเนื้อที่เกลี่ยง่ายมากนะคะ
เกลี่ยง่ายบางเบา
เนี่ยมันเกลี่ยง่ายมาก และที่สำคัญคุมมันได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมง ไม่เหนียว ไม่มัน ไม่เยิ้มไม่เป็นคราบ ใครที่ไม่ชอบใช้กันแดดที่เหนียวเหนียวแบบจ๋า อยากให้คุณมาลองใช้กันแดดอีฟดู มันไม่เหนียวแล้วมันก็คุมมันได้ดีจริงๆค่ะ
และอย่างเขาทำหน้าที่เป็นเหมือน primer อะค่ะเบลอรูขุมขนก่อนที่เราจะ makeup นะคะทำให้แบบ
ใช่ใช่
makeup ติดทนนานขึ้นด้วยค่ะ
ไม่แต่งหน้าก็ใช้ ไม่ได้ออกไปไหนก็ใช้เพราะว่าความร้อนอย่างแสงอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็เป็นตัวที่ทำให้เราหน้าดำเหมือนกัน
ใช่
3 ตัวนี้คือเซตหน้าใสของอีฟนะคะ เป็นเซตที่เราสองคนใช้ทุกวัน สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศเลยนะคะ
อ๋อเราจะบอกว่าคนท้องก็ใช้ได้นะคะ
นี่คือคนท้องนะคะ
คนท้องใช้ได้ไม่ใช่หมูกระทะนะอันนี้เด็กมีเด็กอยู่ในท้อง
<laughs> ปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ค่ะ
แบรนด์อีฟเนี่ยเราผลิตเองเราใช้เองแล้วเราก็รีวิวเองถึงได้กล้าพูดว่าปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย